สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ นะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เป็นคำถามต่อเนื่องจากข้อ สิบเอ็ดจุดห้าสาม นั่นเองนะครับ อ่านะครับ ต้อยนะครับปาลูกดอกลงบนเป้าลูกที่สองครับ อ่านะน้องๆดูรูปที่สองนะครับ รวมทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ครั้งแรกได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อ่า ครั้งแรกก็คือได้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็อีก สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ นั่นเองนะครับ ได้คะแนนอยู่ในวงนอกของเป้านะครับ ก็คือในวงนอก ในวงนอกที่ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และไม่มีคะแนนซ้ำกันเลยนะครับ ปรากฏว่าต้อยได้คะแนนรวมสูงสุดนะครับ ต้อยต้องปาเป้าได้กี่คะแนนครับ อ่าน้องครับ มันปาทั้งหมด สี่ ครั้งใช่ไหมครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งที่สี่นั่นเองนะครับ ปาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ครั้งแรกปาได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งที่สี่นะครับ ปาได้วงนอกเป้านั่นเอง ซึ่ง <coughs> ต้องเป็น ซึ่งคะแนนทั้ง ทั้ง ทั้งแต่ละครั้งนะครับ ต้องไม่ซ้ำกันเลยนะครับ และได้เป็นคะแนนรวมสูงสุดครับน้องๆครับ ดูตัวเลขครับ คะแนนรวมสูงสุดน้องๆต้องเอาตัวเลขไหนมาใส่ในครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ครับ อ่าน้องๆก็ต้องเลือกตัวที่คะแนนมันมากที่สุด สาม อันดับแรกนั่นเอง ก็คือตัวไหนครับ ก็คือตัวที่ สิบห้า คะแนน ที่ สิบสาม คะแนน แล้วก็ตัวที่ สิบเอ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ อ่าน้องๆก็เขียนมาเลยครับ สิบห้า สิบสาม แล้วก็ สิบเอ็ด คะแนนนั่นเอง เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็จับมาบวกกันเลยทุกตัวนะครับ เพื่อหาทำไมครับ หาคะแนนรวมนั่นเอง รวมได้เท่าไหร่ครับหนึ่งบวกห้าบวกหกบวกสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบครับ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นคะแนนรวมทั้งหมดจึงเป็นสูงสุดที่จะได้นะครับ คือ หกสิบ คะแนนนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ